ช่อง WarZone บทนำ ตำนานที่ถูกเปิดเผย ในโลกของการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ความลับทางการทหารคือสิ่ง ที่แต่ละประเทศพยายามเก็บงำไว้ ไม่ให้คู่แข่งล่วงรู้สำหรับประเทศไทยเอง ก็มีข่าวลือมายาวนานเกี่ยวกับโครงการลับที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเครื่องบินรบสมัยใหม่ โดยเฉพาะโครงการที่มีชื่อรหัสว่า TwingX ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพอากาศไทย กำเนิดโครงการ TwingX โครงการ TwingX ถูกกล่าวถึงครั้งแรกในวงการข่าวกรองเมื่อประมาณกลางทศวรรษ สองพันสามสิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หลายประเทศ ในเอเชียกำลังพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของตนเองมีการตั้งข้อสังเกตว่าไทย อาจได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินรบสเตลรุ่นล่าสุดของมหาอำนาจแต่ถูกนำมาพัฒนาและปรับปรุงให้เหมาะสมกับงบประมาณ และยุทธศาสตร์ทางการทหารของประเทศ การออกแบบและคุณสมบัติเด่น จากข้อมูลที่รั่วไหลออกมาเครื่องบินรบ TwingX มีการออกแบบปีกที่ไม่เหมือนใครลักษณะคล้าย ปีกสามเหลี่ยมผสมกับปีกบิน ทำให้ได้สมญานามว่า Wing X จุดเด่นคือสามารถลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ได้ในระดับสูงสุด หรือที่เรียกว่า Stealth เทคโนโลยีรุ่นใหม่ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเครื่องยนต์ที่สามารถทำความเร็วได้ถึงมอก สองจุดแปด และยังรองรับระบบขับเคลื่อนเวกเตอร์ที่ช่วยให้เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ในทุกทิศทางจึงไม่เพียงแต่เร็วแต่ยังคล่องตัวสูงในสนามรบ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ติดตั้ง TwingX ถูกออกแบบ ให้สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย ทั้งขีปนาวุธ อากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ ที่สามารถยิงได้ไกลกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร รวมถึงขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นที่มีความแม่นยำสูงนอกจากนี้ยังมีระบบเลเซอร์ป้องกันตัวเองที่เชื่อว่าเป็นเทคโนโลยีไทย ร่วมพัฒนากับพันธมิตรลับ ความลับของการทดสอบ มีรายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันว่า TwingX ได้ถูกทดสอบในพื้นที่ลับแถบตะวันออกของประเทศ โดยการบินทดสอบส่วนใหญ่เกิดขึ้นในเวลากลางคืน เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับจากดาวเทียมสอดแนมต่างชาติ นักวิเคราะห์เชื่อว่าเครื่องบินลำนี้อาจได้ถูกนำไปทดลองในปฏิบัติการบางอย่างแล้ว แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ บทบาทในยุทธศาสตร์ไทย คำถามสำคัญคือเหตุใดไทย จึงต้องพัฒนาเครื่องบินรบลับเช่นนี้ คำตอบคือเพื่อยกระดับอำนาจการป้องปราม Deterrence Power และสร้างความเชื่อมั่นว่าประเทศสามารถปกป้องอธิปไตยทางอากาศได้แม้จะต้องเผชิญกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยของมหาอำนาจก็ตาม ปริศนาที่ยังคงอยู่ แม้ข้อมูลหลายอย่างจะถูกเปิดเผยแต่ก็ยังมีอีกมาก ที่เป็นเพียงข่าวลือไม่ว่าจะเป็นจำนวนที่ผลิตจริงความสามารถที่แท้จริงของระบบอิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงคำถามว่า TwingX คือผลงานการพัฒนาภายในประเทศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นโครงการร่วมมือกับพันธมิตรลับจากต่างประเทศ สรุป ตำนานหรือความจริง เครื่องบินรบลับของไทย T W I N G X ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่น่าจับตาหากมีอยู่จริงนี่อาจเป็นการประกาศก้าวกระโดดครั้งสำคัญของประเทศไทย บนเวทีเทคโนโลยีการทหารโลก แต่หากเป็นเพียงตำนานก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความทะเยอทะยานในการปกป้องแผ่นดินไทยอย่างไม่สิ้นสุด ชี้มือไปทางขวานี่คือเรื่องราวทั้งหมดจาก WarZone หากชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตาม และติดตามตอนต่อไปเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธสุดลับจากทั่วโลก คุณอยากให้ผมเขียนเวอร์ชั่นที่เป็นน้ำเสียงเข้มข้นแบบสารคดีจริงจังหรือเล่าแบบลึกลับ ตำนานชวนติดตามดีครับ